วันนี้ก็สวัสดีค่ะข้าวหอมค่ะวันนี้นะคะข้าวหอมค่ะจะมารีวิวสกุชชี่ที่ทำเองทั้งหมดนะ แล้วก็ไม่รวมกับที่มันซื้อไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน อันแรกเป็นโคนี่ เอลซ่า อะไรไม่รู้อ่ะ เอลซ่านะ เอ่อ แม่มด แม่มดนะ อะไรไม่รู้อ่ะ ทำไปเรื่อยๆเป็นคุกกี้ อันนี้เป็นคุกกี้ อันนี้เป็นซอมบี้นะ น่ารัก นุ่มมากเลย หมูพิกกี้เกิร์ล สามารถเปิดหูได้
ข้าวหอม
หืม
ข้าวหอม
หืมโคนี่ แบบสิบบาท เจ้าหญิงแอนนา
อันนี้แอนนาเหรอ
อืม อันนี้โคนี่ คุกกี้ เรนโบว์ เป็นเรนโบว์นะ อันนี้ก็เป็นคนธรรมดา นุ่มมาก คือทุกอย่างมันนุ่มมากหมดเลย โคนี่ แล้วก็เจ้าหญิงลูน่า โอเค รีวิวแค่นี้แหละ มันเยอะมาก เยอะมาก แต่ว่ามันก็น้อยนิดนึงนะ โอเค บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือเพื่อนนะ